เราควรเอาสามเณรราหุลเป็นตัวอย่างในการเป็นผู้ใคร่ในการศึกษาหาความรู้
เราเกิดมาเพื่อ ปฏิบัติความดี
ความรักอยู่ที่ไหน ความสำเร็จกับความร่ำรวยอยู่ที่นั่น
คาถาที่หนึ่ง หายใจเข้า พูดในใจว่าภูเขา หายใจออก พูดในใจว่ามั่นคง
ให้เป็นคนธรรมดาทั่วๆไป ที่ชนะใจตัวเอง
แต่พอเราปฏิบัติธรรม เราจะไม่กลัว เพราะรู้แล้วว่าความกลัวมาจากความฟุ้งซ่าน
ถ้าเราท้อ การประสบความสำเร็จมันจะไม่อยู่ข้างหน้า ต้องอดทนจึงจะประสบความสำเร็จ
Meditation helps me to calm down when I'm angry or when I am hurt.
ถ้าเราคิดดีเราจะพูดดี ถ้าเราพูดดีเราจะทำดี คิดดีพูดดีทำดีโชคดีมีสุขทุกวันเอย